พี่หมอครับ
ใช่เพราะว่าดูตลับทองที่ทำแต่ว่ารักมาก
โอ้
<laughs> ไปปิดหลังไว้นะครับ
ยากมากยากมากยากมากองค์นี้เรียกว่า
อันนี้เขาเรียกพระปทุมมาศนะครับกู่กู่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ
อืม อืม
สุพรรณนะคือเป็นกู่เดียวกับพระผงสุพรรณกับพระมเหสวน
ครับ โอ้
แต่ความหายากนี่หายากกว่ามาก
ฮะ
เข้าใจว่าหมุนเวียนก็หลักสิบ นะครับเพราะส่วนใหญ่จะชำรุดไปหมด
อืม
องค์นี้ก็อยู่ในสภาพที่ถือว่าสมบูรณ์
อืม เต็มฟอร์มใช่
แต่ไม่มีไม่มีซ่อมไม่มีอะไรอันนี้ก็อยากได้มาเพราะเหมือนเป็นดอกบัว
ครับผม
แล้วแล้วเป็นพระที่มีศิลปะสวยงามมากเลย
อืม นี่ได้มานานยังครับพี่หมอองค์นี้
นี้ได้มาสักปีปีกว่าครับ
อืมโอ้โห
สามสิบปีหามาก็เพิ่งได้มาประมาณปีที่แล้ว
เราไม่ต้องพูดถึงราคาเพราะว่าด้วยความหายากเจ้าของไม่ค่อยปล่อยกัน
ครับ
พี่หมอต้องไปฟิตใช่ไหมฮะ
ก็ตามตามความพอใจของเขา
ไม่อยากจะบอกราคาเลยโอ้เห็นแล้วโอ้
<laughs> เขาแบ่งมาครับ
องค์นี้มีความเชื่อเรื่องอะไรไหมครับทำไมถึงแบบคนถึงนิยม
คือในพุทธคุณถ้าพบพบกับ ที่กลุ่มเดียวกับพระผงสุพรรณและพระมเหสวนพุทธคุณจะต้องไปในทิศทางเดียวกัน
อ่า
มันจะมีการบรรยายพุทธคุณแบบในใบจารึกโบราณเนี่ยว่า
อืม
ทั้งแบบ ใช้แบบออกศึกออกรบนะ
อืม
เสริมมหามงคล ได้ทุกประการเลยนะนั่นคือในในสิ่งที่เขาบรรยายไว้
อืม ครับ
แต่ก็ไม่ไม่เคยเอามาห้อย
ครับ
<laughs> เพราะว่าแบบเอามาส่องดูเฉยๆพระไม่หนาไม่หนามากไม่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 หนามากครับ
ไม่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 ได้หนาใช่ไหมพี่พี่หมอคือเหมือนกับบางมากเลยนะฮะ เนี่ย โอ้โห